กดไลค์หน่อย พี่ต้นไม่มีตังกินข้าวแล้ว
มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map Draw Troll Tower นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map tower กระโดดไว้ให้เราสามารถวาดได้นะโดยจะมีดินสอให้เรานี่กดขึ้นมาเลยนี่วาดนั่นนู่นนี่เห็นไหมน่าจะวาดเพื่อกระโดดได้เลย
Wow.
เออแล้วก็มีสามารถแบบลบได้ด้วยเห็นไหมนี่ปุ่มเมนูลบก็จะอยู่ด้านขวานะท่านผู้ชมเห็นเราลองกระโดดดิเฮ้ยรู้สึกว่ามันมีมือตบเอาไว้แกล้งคนได้ดิวะ วันนี้เราจะมากระโดดหรือเราจะมาแกล้งคนดีวะเนี่ยอันนี้อะไรวาดเส้นเหรอไม่วาดได้ปะให้เราแตะนี่ตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้นมานี่วะไม่จำเป็นต้องวาดก็ได้ชิมะ ตกได้ไง ไปไหน <laughs> ตบไล่ตบเลย ไม่ให้ไป ไหนครับผมลองวาดแล้วกระโดดไปได้ปะเอาแล้วผมวาดอะไรมั่วซั่วไปหมดตอนนี้ เอาผมโดนตบผมกำลังลบเวรกรรมขึ้นชื่อว่าโทรไม่มีสงบสุขนะท่านผู้ชมจะไม่เบคอน เบคอน เอาเฮ้ยผมโดนตบคืน วาดขังแกไม่ให้กระโดด เอากระโดดได้เออไม่ให้ไปไม่ให้ไป วาดขัง ไม่ให้ไป ไม่ให้แกไปหรอก <laughs> วาดขังไว้เลยท่านผู้ชม <laughs> แต่เขาก็ออกมาได้วะแต่ตรงนี้มันอันนี้ไปท่านผู้ชมเราจะวาดข้ามไปนู่นได้ปะวาดจากนี้ข้ามไปนู่นนะ นี่ไงแล้วก็ใช้อันวาดเราท่านผู้ชม ตบ <laughs> โอ้ยก็ตบคืนเออไปซะพี่ตัวเขียวตอนนี้ผมขึ้นถึงด่านสีม่วงแล้วเราไม่วาดแล้วนะท่านผู้ชมหรือจะวาดปะนี่วาด เอาผมวาดมั่วเมื่อกี้ในผมวาดแบบนี้ได้ปะ นี่ไงวาดลบจริงตรงนี้ไม่ต้องวาดก็ได้นะท่านผู้ชมกระโดดเอาเว้ย สวัสดีแบบนี้ไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้ขึ้นมาสูงแล้วอันนี้จะโดนทีเดียวตุยปะวะแล้วที่สองเราก็วาดจากนี่ไปนู่นเลยได้ไหมนี่วาดไปเลย <laughs> วาดแล้วก็ลบออกวาดขึ้นไปเอาทำไมมันไม่ขึ้นนะสูงแล้วนี่อันนี้หายไหมเออ อันนี้มันยากเราวาดได้ปะวาดเออวาดแล้วก็เหยียบบนที่วาดเราท่านผู้ชมวาด <laughs> เออเอาดิ อันนี้ถ้าถ้ามันยากเราวาดได้ปะวาดออกมานี่ได้ไหม เนี่ยผมจะวาดอย่างเงี้ยว่าเริ่มมัวเริ่มวาดมัวละเฮ้ยแต่เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> ตบเอาผมตบเขากระเด็นไปนู่น ผมวาดจากนี่ไปนู่นได้ปะ แล้วทำไมมันก็บอกว่าขอบคุณผมตบเขากระเด็นมานู่นแล้วฉันจะวาดยังไงเนี่ย <laughs> ทำไมตบมันกระเด็นไปนู่นวะท่านผู้ชมเออผมก็อยากรู้เหมือนกันตอนนี้ผมขึ้นได้กี่ด่านแล้วเนี่ยอันนี้อะไร อะไรไม่รู้แต่ตบ <laughs> อันนี้หายหายไหมหายแต่เราสามารถยืนแกล้งคนอยู่นี่ได้ท่านผู้ชมให้อันสุดท้ายหายให้อันดำหายแต่ไม่รู้จะมีใครให้แกล้งหรือเปล่านะนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสควิดเกมหลบเชือกหล่อนี้อันนี้ไปทางไหนวะเนี่ยทำไมมันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เปล่าอันนี้ยากว่ะวาดเอาสบายนะท่านผู้ชมวาดวาดไปเรื่อยๆนี่ไม่เราไม่ต้องไปกระโดดเลยไอ้พวกนี้มันแกว่งไงวาดแล้วก็ลบไปเรื่อยๆนะอันนี้แนวไหนเนี่ย อ๋อมันจะกระโดดเออผ่าน ผ่านมาแล้วอะไรดีอะไม่ซื้ออันนี้อันนี้อันนี้ล่วงไหมอันนี้ล่วงไหมเออรอดรอดเฮ้ยหนาหนา นี่ดูหนาๆยังไงไม่รู้แล้วไปไหนอะบอกแล้วไปดีเหรอเฮ้ยผมจะถึงยอดไหมเนี่ย ผมไม่ โอ้ยกำลังโม้ว่าไม่เคยเล่น tower ได้ไกลขนาดนี้กำลังจะโม้เวนกรรมกว่าจะผ่านการตบขึ้นมาได้ โอ้โหเบคอนแกทำงี้ <laughs> โอ้โหล่วงเลยโดนตบล่วงมาข้างล่างเวรกรรมแต่รู้สึกว่ามันสะสมการตบนะผู้ชมมันสามารถเอาไปแลกอะไรได้อันนี้ผมจะได้ตบอันนี้เหรอเอามาแลกอันนี้อันนี้ตบแบบไหนเนี่ย ตบไม่เหมือนกันเหรอเออผมได้มือตบอันใหม่เลยท่านผู้ชมสะสมการตบเพื่อมาแลก นี่ ตบไปเลยแต่มือตบเขาโหดอยู่นะแต่ถ้าตอบคำถามนี้มันจะได้อะไรภาษาบวกสองได้ห้าเหรอ สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด อ่ะเออสิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองดิ ผมตอบผิดข้อนี้ คือเจ็ดหกสี่สิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดสี่สิบแปดหารแปดแล้วมันได้อะไรอะไรคือ item เปลี่ยนตำแหน่ง teleport ไปยังจุดฟื้นฟู เอ้าฉันโดนตบกระเด็นมานี่อ๋อมันเหมือน item เปลี่ยนเป็นคนอื่นนะผู้ชมเอ้าแล้วฉันเป็นตัวละครของใครเนี่ยอ๋อเราจะเปลี่ยนเป็นตัวละครของคนคนนั้นเว้ยถ้าคนคนนั้นอยู่จุดไหนเราจะอยู่จุดนั้น เนี่ยผมคลิกมนุษย์เขียวพึบไม่รู้ นี่ท่านผู้ชมมันผมเดี๋ยวเดี๋ยวมือไข่อยู่เนี่ย ยาวมันผมจะเจอห้องลับใกล้ๆสปินนี่มาท่านผู้ชม มันจะมีมือตบแบบขั้นเทพเลยเหรอเนี่ยดูดิ
Wow.
มือตบน้ำเงินอ่าแล้วหมุนสปินฟรีมันจะได้อะไรหลังๆนี่ไม่ได้เล่นแล้วเริ่มมั่วแล้วเนี่ยอ้าวได้ item เปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนร่างเป็นไข่ดีวะคนอยู่สูงๆไหมถ้ามันคลิกคนยืนสูงๆได้น่าจะดีนะนุ่นผมจะเปลี่ยนเป็นคนนู้น เอ้าใครมาตีผมในเปลี่ยนเป็นมนุษย์เขียวนี่ไงผมก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์เขียวแล้วตัวเขาไปอยู่ไหนทีนี้ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าหล่อนี้เฮ้ยอะไรนั่นพี่หน้ารอฉันเปลี่ยนเป็นพี่หน้ารอได้ไหมแล้วฉันล่าสุดฉันมายืนข้างล่าง เอ้ยเหมือนผมจะเห็นช่องตัวนี้มันบอกว่าเล่นเกมครบยี่สิบนาทีช่องนี้จะเปิดนะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าได้ได้ item จริงป่าววะเฮ้ยได้ว่ะ
Wow.
เฮ้ยได้ item วิ่งเร็วกับ item มันนี่ว่ะกระโดดสูงใช่หรอเนี้ยได้ทุกอันเลยปะเนี่ยเกมมันดูเถื่อนๆยังไงวะอันนี้จะบอกได้ยิงข้ามไปด่านอื่นได้เหรอปึ๊บอันนี้ไงมันลากตัวเราไปแล้วนี่ไงอย่างนี้ฉันก็ผ่านดิ ทำไมมันมี item โกงๆให้เล่นแบบนี้มันมี item โกงๆดูดิพึบยิงไปนู่นอีกได้ไหมพึบเอาเราจะยิงไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยผมยิงตัวเองขึ้นมาถึงนี่แล้วท่านผู้ชมมาผมอยากรู้ว่า tower นี้มันจะไปถึงไหนกันวะข้างบนสุดมันจะเป็นหน้าตายังไงนะผมไม่ค่อยได้เล่น tower เฮ้ยผมโดนอะไรมาเกือบตุย ไหนผมดึงมาถึงประมาณนี้ได้ไหมบันไดบันไดขึ้นบันได อ่าถึงตรงดำๆเอออยู่ตรงนี้แล้วแล้วมันจะไปไหนต่อวะด้านนี้อย่าบอกนะทางเสียงดวง นั่นไงเอ้าแล้วฉันไม่ใช่ตะขอฉันต่อวะ ผมกำลังจะมาเอา item นะผู้ชมแต่ผมเห็นมันบอกทางไปนรกคือเลยวะเฮ้ยมาทางนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยได้มืออะไรเนี่ย ตบ มีผ้าคลุมด้วยแต่ทำไม map นี้มันผ้าคลุมนี่ทำอะไรได้วะกลายเป็นหินเหรอ ตบ มือขั้นเทพ ตบ ตบให้หมดผู้เล่นใหม่ ตบให้หมด เอามันมีมีดให้ด้วยเหรอเอามีดใช้ไม่รู้ใช้ไง ล่าสุดผมใช้ item ดึงตัวเองอีกแล้วท่านผู้ชมจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อย่างนี้เขาเรียกผ่านไหมวะ เอ้าไปถึงตรงไหนในตรงผ่านมันอยู่นู่นเหรอมันมันพาฉันไปได้ไหมเนี่ยไป ไปได้ไหมไปไม่ได้ก็ลงนี่ก็ได้ลูกหนึ่งสองเฮ้ยโดดได้ ผมจะไปนู่นท่านผู้ชมตอนนี้ผมมี item ช่วยเหลือ เยอะมาก เอ้าไปได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะถึงนู่นฉันโดนไอ้นี่เมื่อกี้ ไป ฉันคือราชาแห่งการตบมันขึ้นนับไหมว่าฉันผ่าน ไหนนั่งนั่นคือราชาแห่งการตบแต่ฉันก็มาถึงสูงแล้วนะฉันได้พรมฟรีไหมสรุปฉันได้พรมแต่ขี่ไม่ได้อย่างงี้เหรอไหนขี่ได้ไหม อ้าวพรมปลอม <laughs> เอาหล่นมาจุดเริ่มต้นเลย <laughs> หลังๆมานี่ไม่ได้วาดนะท่านผู้ชมนะอุ้ยแต่ <laughs> หูมือตบอันนี้โคตรแรง <laughs> ตบตบกระเด็นไปหมดเลยท่านผู้ชม ไล่ตบอ่ะไล่ตบอ่ะ สรุปผมว่ามันไม่ใช่แมปที่จะวาดทางละไหนไหนลองวาดทางปั่นคนอื่นดิ หลังๆมาเริ่มมั่วท่านผู้ชม อะไรเบคอน ยืนรอตบคนอยู่นี่น่าจะมันนะผู้ชมแล้วไม่มีใครเดินขึ้นมานะท่านผู้ชม <laughs> เออผมโดนเอาคืนแล้วโดนตบทีหน้าคว่ำเลยนะครับเอาดี <laughs> ตบกระเด็นไม่ใช่วาดแล้วตอนนี้นี่ผมโดนแก้แค้นผมโดนแก้แค้น <laughs> แกตบฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันจะโยกหนีหนีไอเทม <laughs> เวรกรรมแนวไหนวะเนี่ยถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะท่านผู้ชมเออแล้วมืออันนี้ที่ผมเอามามันตบยังไงวะไหนลอง ลองดิ ตาลายใช้อันนี้เป็นแบบ tower ที่วาดด่านเอานะท่านผู้ชมส่วนมากจะไม่ได้วาดหรอกพอเล่นไปสักพักมันจะมี item ให้เว้ยแต่ด่านก็ถือว่าเล่นยากอยู่นะสำหรับผมใครอยากได้ item ก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นด่านๆต่างๆแล้วก็มาเลือกสรร item ได้นะมันมี item ให้เยอะแยะเว้ยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วนี่มัน map อะไรกัน ไปแล้ว